Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Modify กันเต็มรูปแบบกันบ้างนะครับ วันนี้ผมได้มาเนี่ยผมได้มาจากเว็บไซต์ namokimods dot com นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวม part แต่งต่างๆ เกี่ยวกับพวกหลักๆคือแบรนด์ Seiko นะครับพวก เอส เค เอ็กซ์ ต่างๆนะครับ วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นการ Modify แบบสำเร็จรูปนะครับ อยู่ในรุ่น เอ็น เอ็ม เค ศูนย์สอง นะครับทำมาในรูปแบบของ Yacht Master นะครับ ใครที่เล่นแบรนด์ Rolex อยู่แล้วเนี่ยก็ Yacht Master กับ Submariner เนี่ยก็จัดว่าเป็นพี่น้องกันแหละนะครับ Submariner เนี่ยเกิดก่อนนะครับ ตามลงมาก็จะเป็น Yacht Master นะครับ ซึ่งการปรับลุคต่างๆเนี่ยที่ทางแบรนด์ Rolex หลักเนี่ยเขาอยากปรับให้ Yacht Master คือแบบให้มันดูหรูขึ้นนั่นเองนะครับ แต่เอาไปเอามาทาง Submariner กลับขายดีกว่า แล้วก็ราคาดีกว่านะครับ อันนี้ก็เราไปดูในแบรนด์เขาได้นะครับ วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยเป็น Modify นะ อาจจะเรียกว่าเป็น Micro Brand ก็ได้นะครับ เป็นการทำให้มันเหมือน อาจจะไม่เรียกว่าเป็น Copy หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าถ้าเราพูดถึงนาฬิกาในแนวคล้ายคล้ายคลึงกันแบบแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็น Micro Brand ก็ได้ เพราะว่าเขาตีตาแบรนด์ตัวเองมานะครับ ไม่ได้แบบว่าตีตาแบบ Rolex มาแบบเป๊ะๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนตัวสายตัวกระจกทำเหมือนทุกอย่าง อันนี้เราเรียกว่านาฬิกา Copy นะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ไม่สนับสนุน แต่ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาที่แบบอยากทำให้มันเหมือนกับแบรนด์หลัก หรือว่าเป็น inspire ให้เราอย่างเงี้ย ผมว่าโอเคนะ ถ้าเราจะใส่นาฬิกาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อนนะครับ เรือนนี้นะครับ case size มา สี่สิบ มิลเลยนะครับ เหมือน original เลยนะครับ original ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือ หนึ่งสองหกหกสองสอง นะครับ case size สี่สิบ นั่นเอง ซึ่ง Yacht Master เนี่ยใน original เนี่ยจะมี สามสิบเจ็ด มิลด้วยนะครับ แล้วก็ lug to lug อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ หูสายใช้เบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ ความหนาของเรือนนี้นะครับ ถ้ารวมกระจกที่เป็นแบบ dome sapphire แบบของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหก มิลนะครับ ตัวข้างตัวเรือนตัวสายรายละเอียดต่างๆเนี่ยคือคือแบบคมกริบแล้วก็งานดีมากๆนะครับ ราคาเรือนนี้นะครับมาถึงบ้านเราอยู่เบ็ดเสร็จน่าจะประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าเกือบ หมื่นห้าพัน นะครับ โดยประมาณนะ แล้วแต่ค่าเงินนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี รวมถึงตัวเครื่องเนี่ยก็ใช้เครื่องญี่ปุ่นนะครับ เอ็น เอช สามห้า เอ นะครับ การให้เข็มวินาทีก็ทำได้ การขึ้นรางฐานเม็ดก็ทำได้นะครับ เรือนนี้ผมชอบ feeling การเก็บเม็ดมากนะครับ มันนวลมือจริงๆ มันมันเกินราคานะครับ แล้วก็ตัว case size ต่างๆเนี่ยก็ทางแบรนด์เขาทำออกมาเองเลยนะครับ ทางแบรนด์เขาจะใช้ case size ที่ชื่อว่า Submariner Case นะครับ ซึ่งเคสเนี่ยเราสามารถเอามาปรับเปลี่ยนกับ เอส เค เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของรายละเอียดตัวเรือนของเขาทั้งหมด นะครับ จุดเด่นหลักๆก็คือเขาทำให้มันเหมือน Yacht Master นั่นแหละ ใครที่รู้สึกว่า Yacht Master เนี่ยเป็นนาฬิกาในดวงใจนะครับ แล้วก็เออเราอาจจะยังเอื้อมไม่ถึงในราคาหลักแสนอะไรเงี้ยผมว่าในราคาหมื่นต้นเนี่ยอย่างเรือนเนี้ยก็ถือว่าพอไปได้นะ งานดีเลยทีเดียวนะครับ คือตอนแรกเนี่ย จับเนื้องาน feeling เนี่ยผมนึกว่าเรือนนี้น่าจะเอาไปชนกับแบรนด์สวิสสัก สองสาม หมื่นได้เลยนะครับ ซึ่งมันมันดีจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนต่างๆนะครับ การมองด้านข้างตัวเรือนนะครับ มีความแบบหนาบึกบึนนะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงตัวกระจกด้วยเนี่ย ก็จะเป็นกระจกแบบ dome sapphire ที่ยกสูงขึ้นนิดนึงนะครับ เวลามองข้างๆก็อาจจะมองหน้าปัดไม่ชัด แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เหมือนของแบบทาง original หลักๆ แบบเป๊ะๆนะครับ ก็เป็นแบบเรียบนะครับ มีเลนส์ขยายมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แบบนั้นนะ เพื่อนๆก็สามารถซื้อกระจกแบบเรียบ แล้วก็ติดเลนส์ขยายได้นะครับ อันนี้ก็ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดก็ตัวหน้าปัดอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะมีตัวแบรนด์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็ จะถามว่ามัน Copy ไหม มันก็มีความใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเรียกเป็น Copy เนี่ย มันก็อาจจะไม่ไม่เต็มปาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในโลกนาฬิกาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น micro brand ต่างๆ ที่มีอยู่ในทั่วโลกเนี่ย ผมว่ามีเป็นพันๆแบรนด์เลยนะ ที่ทำออกมาในลักษณะเนี่ยนะครับ จุดเด่นหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือบานพับบานพับของเขาเป็นบานพับ เอส เค เอ็กซ์ นั่นแหละนะครับ ของทางแบรนด์ Seiko นั่นแหละนะครับ ที่เขาเอามาทำเป็นแบรนด์ตัวเองนะครับ ก็มีลักษณะที่เหมือนกันนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ของชั้นแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตัว ตัวข้อต่อหรือว่าตัวระหว่างบานพับเนี่ยมีลักษณะแข็งแรง แล้วก็มีความหนามากกว่า ทางแบรนด์หลักหรือว่าแบรนด์ Seiko นั่นเองนะครับ หนากว่าเยอะมากนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยก็จะเป็นสายในลักษณะเป็นแบบ Submariner หรือว่า Yacht Master เลยนะครับ เป็นแบบ Oyster เนาะ แล้วก็มีการลู่สายเล็กหนึ่งนะครับ ซึ่งสวยมากนะครับ เวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยก็ให้ feeling ที่แบบดูหรูหรามากๆนะครับ ก็อย่างเรือนนี้ผมตัดข้อออกไปแล้วนะครับ น่าจะสี่ข้อนะครับ แล้วก็เลื่อนบานพับนิดหน่อยนะครับ feeling อยู่บนข้อมือคือแบบดูดีมากๆนะครับ ดูดีมากๆนะครับ เหมือนแบบเราใส่ Yacht Master จริงๆ แล้วก็เหมือนใส่ Submariner จริงๆเลยนะครับ แต่ก็มีแฝงถึงกลิ่นอายของนาฬิกาตกแต่งอยู่นะครับ ส่วนตัวขอบเนี่ยก็คือชัดๆเลยนะครับ เป็นขอบแบบเหมือนแบบ Yacht Master เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มชั่วโมง เข็มนาที เข็มวินาทีเนี่ยเขาทำล้อกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวช่องวันที่เนี่ยจานวันที่ก็ใช้สีขาวนะครับ แล้วก็การตีตาแบรนด์เนี่ยการลงก็อยู่ในตำแหน่ง หกนาฬิกานะครับ ก็จัดว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ผมว่าน่าใส่นะ ใส่เล่นๆ ใส่สวยๆ ใส่แบบชิลๆ หรือว่าอาจจะใส่แบบออกงานเนี่ยผมว่าพอได้เลยนะครับ เป็นนาฬิกาตกแต่งสำเร็จรูปที่เขาทำพร้อมจำหน่ายนะครับ ซึ่งใครที่สนใจเรือนนี้นะ เขาก็จะมี สอง แบบให้เลือกก็คือขอบที่เป็นแบบ Yacht Master แบบบอกแบบ bezel แบบหลักเลย หรือว่าเป็นบอกบอก bezel แบบ จี เอ็ม ที นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับ ขอบของเขาก็คือหมุนดีเลยนะครับ งานดีนะครับ ไม่ไม่กิ๊กก๊อกนะครับ ใครที่สนใจลองไปดูกันได้นะครับ แต่ผมบอกตามตรงนะ ผมใส่เรือนนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็โดยรวมแล้วผมก็รู้สึกชอบมันเหมือนกันนะ อย่างแบบเออเครื่องเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วล่ะนะแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์ Seiko อะไรอย่างเงี้ย มันก็ใส่ดีอยู่ละนะครับ อาจจะไม่ถึงกับสำรองพลังงานได้มากมายอะไรนะครับ แต่ถือว่าโอเค พอในกลางคืนของเรือนนี้ก็จัดว่าดีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นรูมิไบต์ในรายละเอียดต่างๆ จุดไหนเนี่ยผมว่ามันก็ทำออกมาได้ดีชัดงานคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้นะ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาแต่งหรือว่าอยากแต่งนาฬิกาเองอย่างเงี้ยให้มันเหมือนกับแบรนด์ที่แบบเราจับต้องไม่ได้หรือว่าแบรนด์ราคาแพงๆอย่างเงี้ย โดยส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงในโลกนาฬิกาแต่งนะ หรือว่าพวก micro brand เนี่ย โดยส่วนใหญ่เขาก็จะทำนาฬิกาของตัวเองเนี่ยให้ออกมามันใกล้เคียงกับนาฬิกาแพงๆนั่นแหละนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็คือมันก็เป็นที่ยอมรับแหละนะครับ ไม่ใช่นาฬิกาก๊อปปี้แต่อย่างใดนะครับ ก็ใครที่สนใจแบบขี้เกียจแต่งนะครับ ก็สามารถไปซื้อสำเร็จรูปได้เลยนะครับ ทางเขามีขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้นะครับ คือ detail ไม่ว่าจะเป็นตัวฝาหลังตัวสายตัวอะไรต่างๆเนี่ยคือคือโอเคเลยนะครับ มีความแน่นหนาทุกอย่างนะครับ แล้วก็ดูเนื้องานเนี่ยคือดีมากนะครับ แล้วการใส่เนี่ยเนื้อสัมผัสการ feeling เนี่ยก็คือแบบไม่ได้แบบหยาบกระด้างเหมือนแบบนาฬิกาถูกๆนะครับ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอของทางแบรนด์ Namokimods นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปเลือกชมในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับ หรือว่าใครที่เคยใส่เรือนนี้อยู่แล้ว หรือว่าเคยซื้อชุดแต่งของเขา ซื้อชุดคิดของเขามาทำเองเนี่ยยังไงลองคอมเมนต์บอกนิดนึงว่าเออเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเอามาถึงบ้านเราจริงๆเนี่ยมันก็ สามสี่ วันอะไม่นานเลยทีเดียวนะครับ ไม่ไม่ได้รอนานมากมายนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรือนนี้ ใครที่สนใจนาฬิกาแนวๆนี้ก็ลองไปเลือกดูกันได้นะครับ ก็วันนี้ผมบอสนะครับจาก channel Wimol Tapae ก็ฝากเรือนนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ